เรื่องชิปเนี่ยหลาย ๆ คนจะบอกว่าอาจจะแบบไม่ค่อยมีประโยชน์หรือเปล่าบางคนกลัวว่าผ่านสนามบินไม่ได้
อืม
หรือว่าจริง ๆ เราแค่เก็บไอตัวบัตรไว้ว่าเราใส่อะไรก็พอ แต่ในชีวิตจริงนะครับ จริง ๆ แล้วมีประโยชน์มาก เจอบ่อยมากเลยที่คนไข้มาหานะครับผ่านไปแล้ว10 ปีอ่ะบอกว่าเราถามหาบัตรที่เขาเก็บอ่ะ
อืม
ทุกคนก็รู้นะว่าจะต้องเก็บบัตร ในกล่องเอาไว้ แต่ไม่เคยมีใครเก็บได้จริงๆอ่ะเพราะมัน10กว่าปีใช่แต่ว่าชิปเนี้ยจะอยู่กับเขาอะไม่หายไปไหน
สิบปีหาย
แล้วเราก็มีเครื่องสแกนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นไปเจอซิลิโคนโมดิว่าซิลิโคนปลอมนะ แล้วเอาเครื่องนี้สแกนเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แต่ว่าจะต้องเป็นรุ่น
ใช่ไหม
top ๆหน่อยคือรุ่นจอยแบบนี้เป็นต้นนะหรือว่า ergonomic อย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ยในเมืองไทยเนี่ยจะมีชิปทุกลูกเลยนะครับเป็น ergonomic ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมี ergonomic แบบไม่มีชิปด้วย
อืม
แต่ว่าเขาไม่นำเข้ามาเพราะเขาก็กลัวเรื่องนี้แหละ กลัวว่าเดี๋ยวพอนำเข้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีการปลอมเอาของที่วัสดุต่ำเกรดต่ำกว่าไปปลอมเป็นรุ่นสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างหนูก็เห็นหลายๆหลายๆที่ก็ rate ต่างกันแบบบางที่ก็ถูกมากอะไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องระวังแล้วก็เวลาเรา พูดถึงเรื่องชิปนะจริงๆแล้วมีประโยชน์มากเพราะว่าอย่างพี่หมอแก้งานหน้าอกบ่อยมาก
อืม
จากหลายๆที่นะครับแล้วเราอยากรู้มากเลยว่าเขาอะใส่อะไรมา ปรากฏว่าคนไข้ไม่เคยให้ข้อมูลได้ตรงเลยอะครับเขาก็จะบอกแบบ200มั้ง300แล้วเวลาเราต้องคำนวณหน้าอกก่อนผ่านอะว่าเราจะใช้อันไหนถึงจะสวยที่สุดอะโอ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากยากยาก
ใช่ไหม ยาก ยากเหมือนกันนะ
เราอยากรู้มากเลยใช่
เพราะว่าคนไข้บางคนเขาก็เหมือนกับบอกว่าเคยขอไป300แต่ว่าจริงๆแล้วได้เล็กกว่านั้นหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
เคยนะคะ
พอประวัติไม่ถูกนะครับทำให้เราไปแก้หน้างานอะยากมาก ใช่อันนี้คือความสำคัญของชิปนะซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นนวัตกรรมอ่ะซึ่งก็ดีแล้วในยุคปัจจุบันทำให้ปิดช่องโหว่เรื่องนี้ไป
เอาดีอ่ะ
เออใช่
พอมีชิปก็เราสามารถรู้ได้เลยว่าไซส์เท่าไหร่
ใช่
ทำเมื่อไหร่ก็รู้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวปีหน้านะเขาจะเริ่มมีชิปตัวใหม่ละ อ่า <laughs> ชิปตัวเก่ายังไม่พอจะมีชิปรุ่นใหม่ซึ่งสามารถวัดอุณหภูมิในร่างกายได้
โห
ทีนี้มันไม่ได้ถูกดีไซน์มาสำหรับเอาไปวิ่งนะไปวิ่งเพื่อให้แบบโอ้แบบวัดอุณหภูมิเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทีนี้มันเป็นเทคโนโลยี นำไปในอนาคตอะบอกว่าในอนาคตเราอาจจะ
อืม
มีชิปที่สามารถวัดค่าต่างๆของร่างกายได้มากกว่านี้อีก
โหล้ำมากเลย
ใช่ ตอนนี้วัดอุณหภูมิได้ละที่เมืองนอกมีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวอนาคตก็จะเอาเข้ามาในเบื้องต้นนะการวัดอุณหภูมินี้อาจจะมีประโยชน์ในเบื้องต้นคือสมมติใส่เป็นนานๆแล้วซิลิโคนมีการรั่วซึมนะเพราะซิลิโคนทุกประเภททุกยี่ห้ออาจจะรั่วซึมได้ในระยะแบบนานๆเลยหลายๆสิบปีใช่ไหมครับนี่ถ้าเกิดมันรั่วซึมเนี่ยอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนข้างเดียว
อ๋อ
นึกออกไหมคะ
อืมอ๋อสามารถ
เราจะรู้ทันที
เช็คได้เลยโอ้ดี
เช็คได้เลยใช่เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยซิลิโคนเราอยู่ในภาวะปกติหรือเปล่าเพราะว่าในภาวะปกติแล้วเนี่ยอุณหภูมิของตัวชิปหรือข้างในลูกซิลิโคนจะต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายนิดหน่อย
รั่วหรือเปล่า อืม
ทีนี้พอเราสมมติมันมีแตกรั่วซึมอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นมาเท่าอุณหภูมิร่างกายอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการ
ดีมาก
ดู เลยว่าเฮ้ยซิลิโคนคุณอยู่สภาพน่าจะโอเคนะ
อื อืม
อย่าง
ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็การศัลยกรรมหน้าอกก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปเลยนะคะทุกคนไม่ต้องแบบหลายคนก็กลัวหลายๆอย่างแต่นี้ไม่น่ากลัวเลย
ใช่ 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 ใช่เพราะการที่จะรู้ว่าซิลิโคนแตกรั่วนะยากนะต้องไปทำ MRI scan เสียค่าใช้จ่าย 20,000 บาท
ใช่ค่ะ
การมีชิปตัวนี้ก็จะเป็นการ
โอ้เป็นข้อดี
ให้เราอุ่นใจเลยว่าเนี่ยตอนนี้สภาวะน่าจะปกติดี
ไม่ต้องเสียยิบย่อย
ไม่ต้องไปเสียยิบย่อยใช่ระยะยาวแล้วก็ถ้าจะทำ MRI scan ก็คือเมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้น
อ
เนี่ยืครับอนาคตมันอาจจะวัดหัวใจก็ได้นะใครจะไปรู้นักออกกำลัง
ม โห
เล่นกีฬาออกกำลังกาย ใช่ไหมครับ
ใช่
ต่อไปไม่ต้องใส่นาฬิกา สปอร์ตแล้ว ใช่ไหมสายสปอร์ตไม่ต้องใส่นาฬิกาแล้วมีชิป
จะล้ำไปไหน
Motiva อยู่ข้างในก็พอ่แล้วอะไรเงี้ยก็น่าสนุกดีนะ
ใช โดยนี่ต่อไปนี่จะเราจะเจอเทคโนโลยีอะไรอีกบ้างคะเนี่ย
เนาะ
เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ
ใช่ วันนี้เรามี AR แล้วใช่ไหมครับ
ใช
การใช้ภาพ
่
3D สแกนนะครับจริงๆเราสามารถที่จะยิงขึ้นจอทีวีให้คนไข้เห็นได้เลยนะ ใหญ่เท่าตัวคนไข้เลยถ้ามีจอขนาดใหญ่พออย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ ก็ล้ำมากเลยตอนนี้
ใช
ครับ
่
ใช่โอเคก็เปิดยุค AI อ่ะ